ด้วยภาพเงินเฟ้อเศรษฐกิจที่มีโอกาสที่จะถดถอยสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือโอกาสที่จะเห็นหุ้นนิวไฮมันก็จะน้อยลง
เงินเฟ้อสหรัฐพุ่งแตะ 8% สูงสุดในรอบ 40 ปี ทำให้เฟดต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อให้อยู่หมัด ด้าน bond yield หรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเกิด Inverted Yield Curve และมีการปรับตัวต่ำลงเข้าสู่ภาวะที่ผิดปกติ หรือนี่จะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังถดถอยลง กลายเป็นคำถามที่ตามมาว่าแล้วการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐยังน่าลงทุนอยู่หรือไม่ Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุน EP ที่ 10 เราจะมาพูดคุยพร้อมหาคำตอบไปกับดร.โจ๊ก หรือดร.จิติพล พฤกษาเมธานันท์ นักกลยุทธ์การลงทุน ฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุน สายพัฒนาธุรกิจ บลจ. UOB ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ ดร.โจ๊ก
สวัสดีครับ
ถ้าดูตลาดหุ้นสหรัฐต้องบอกว่ายังมีหลายปัจจัยที่กดดันและน่ากังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องของเฟด รวมทั้งเรื่องของ bond yield สหรัฐที่มีการเกิด Inverted Yield Curve จะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังถดถอยหรือเปล่าคะ และการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐปีนี้ยังน่าลงทุนอยู่ไหม ดร.มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆทั้ง3เรื่องเป็นความเสี่ยงที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับแล้วก็น่าจะทำให้มุมมองของนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของเงินเฟ้อเนี่ยพอในจังหวะที่เงินเฟ้อขึ้นมาสิ่งที่จะเปลี่ยนไปนะครับก็คือมุมมองของนักลงทุนต่อความถูกแพงของตลาดเนี่ยจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มที่แพงนะครับอย่างเช่นกลุ่มที่เติบโตสูงในฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนขายแต่ว่าก็โชคดีนะครับที่ในฝั่งของอเมริกาก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มพื้นฐานนะครับหรือว่ากลุ่ม value ที่สามารถซื้อเข้ามาแทนที่ได้ตรงนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างได้รับผลกระทบที่ไม่ได้สูงมากนะครับอย่างที่2เนี่ยก็คือในภาพรวมของดอกเบี้ยนโยบายที่มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงแรกของการปรับตัวขึ้นของดอกเบี้ยตอนนี้ทุกคนกำลังมองอยู่ว่าจะขึ้นได้จริงหรือเปล่าแต่ว่าบอนด์ยิวเนี่ยรับข่าวไปแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตลาดนะครับแน่นอนคือถ้าเกิดยิวสามารถปรับตัวขึ้นไปสูงอย่างนั้นได้จริงๆเนี่ย sector ที่ได้ประโยชน์แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับอานิสงส์ก็คือ sector ที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับแล้วก็ sector ที่มีการลงทุนหรือว่าเกี่ยวข้องกับสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับก็อาจจะถูกขายหรือว่าอาจจะถูกลดทอนความสำคัญลงส่วนอย่างที่3เนี่ยเป็นผลของ2อย่างรวมกันนะครับก็คือถ้าเกิดเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นสูงแล้วก็ต้นทุนของการทำธุรกิจเนี่ยอย่างดอกเบี้ยปรับตัวขึ้นสูงด้วยก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจเกิดภาวะถดถอยขึ้นได้ถ้าเกิดเศรษฐกิจถดถอยขึ้นจริงๆด้วยฝั่งสหรัฐอเมริกาเองนะครับที่บริษัทส่วนใหญ่ใน S&P 500 เนี่ยก็มีรายได้จากประเทศ ในทวีปสหรัฐอเมริกาประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์วิธีการที่ดีที่สุดก็คือต้องลงทุนในธุรกิจสหรัฐที่สามารถออกไปลงทุนต่างประเทศหรือว่าได้กำไรจากต่างประเทศเข้ามาสนับสนุนด้วย
ทีนี้มาในส่วนของการลงทุนในกองทุนกันบ้างนะคะ มีกองทุนไหนบ้างคะที่ดร.มองแล้วว่าน่าสนใจหรือเป็นกองทุนที่ลงทุนแล้วยังได้รับผลตอบแทนที่ดีอยู่ค่ะ
จริงๆกองทุนที่ลงในฝั่งของสหรัฐอเมริกาตรงๆเนี่ยเราต้องบอกว่า มีโอกาสไม่ได้เยอะมากนะครับปีนี้ถ้าเกิดเราเกิดเหตุการณ์ทั้ง3อย่างขึ้นพร้อมกันก็คือเงินเฟ้อสูงจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็เศรษฐกิจถดถอยเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่สุดเนี่ยเราพยายามจะสโคปการลงทุนก่อนว่าถ้าเกิดเป็นการลงทุนที่ต้องระวังเนี่ยก็คือหุ้นเล็กในฝั่งของสหรัฐอเมริการวมถึงหุ้นเทคโนโลยีที่มีราคาแพงเชื่อว่าถ้าเกิดทั้ง3อย่างนี้เกิดขึ้นพร้อมกันยังมีโอกาสที่จะปรับฐานลงได้อีกนะครับแล้วก็เราจะเน้นลงทุนในกลุ่มหุ้นที่เป็นหุ้นใหญ่ในฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็สามารถออกไปลงทุนได้ทั่วโลกถ้ามองในมุมของนักลงทุนจริงๆผมยังเชื่อว่าการที่เราไม่ได้สโคปตัวเองให้ลงทุนเฉพาะอเมริกาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเลือกบริษัททั่วโลกเนี่ยให้สุดท้ายแล้วอาจจะบอกว่าเป็นบริษัทอเมริกาก็จริงแต่ว่าสามารถทำรายได้ได้จากทั่วโลกได้เนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะ outperform อยู่อย่างกองทุนที่น่าสนใจเนี่ยที่ลงทุนในอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็มีการลงทุนทั่วโลกด้วยเนี่ยก็อย่างเช่น UESG นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับตัวบวกได้หรือว่าเราจะลงทุนในกองทุนที่ลงทุนในฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการ leverage นะครับหรือว่าลงทุนผสมในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ value หรือว่าพลังงานในรูปแบบใหม่อย่าง UEV กองทุนนี้ก็เป็นกองทุนที่เรียกว่าสามารถ เอามาต้านทานเศรษฐกิจถดถอยแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อสูงในฝั่งของสหรัฐอเมริกาได้เช่นเดียวกันครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ดร.แนะนำกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นและระยะยาวหน่อยค่ะว่าควรจะลงทุนอย่างไรหรือมีความเสี่ยงอะไรที่ยังต้องติดตามอีกบ้างค่ะ
ในส่วนของระยะสั้นเนี่ยก็คิดว่าก็ควรจะต้องระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็โอกาสที่ ทั้ง3อย่างนี้จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับหรือว่าเศรษฐกิจที่มีโอกาสที่จะถดถอยเนี่ยคือถ้าเกิดขึ้นสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือฝั่งของสหรัฐเนี่ยโอกาสที่จะเห็นหุ้น new high นะครับหรือว่าปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็ยังเชื่อว่าเป็นกลยุทธ์ที่ ซื้อขายในกรอบนะครับเราจะไม่ซื้อตอนที่ขึ้นนะครับเราจะ ลงทุนตอนที่หุ้นเนี่ยมีการปรับฐานหรือว่าปรับตัวลงมานะครับแล้วพอขยับตัวขึ้นไปในช่วง3เดือน6เดือนนะครับก็อาจจะมีการ take profit แล้วก็ขายลงมาได้ซึ่ง sector ที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องนะครับก็จะเป็นพลังงานนะครับหรือว่ากลุ่มธนาคารตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองใน long term นะครับหรือว่าลงทุนระยะยาวจริงๆก็คิดว่าจุดเด่นของตลาดสหรัฐที่อื่นไม่มีเลยนะครับแล้วก็มีสหรัฐมีอยู่ที่เดียวก็คือเรื่องของการพัฒนาในด้านของเทคโนโลยีระยะสั้นเนี่ยยังไงก็ต้องโดนกดดันด้วยภาพเงินเฟ้อด้วยภาพดอกเบี้ยนโยบายที่ปรับตัวสูงแน่นอนก็จะเป็นโอกาสของนักลงทุนระยะยาวที่จะสามารถเก็บหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตราคาถูกๆได้แต่ว่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับรอให้ภาพรวมความเสี่ยงเนี่ยเราเห็นชัดว่า เงินเฟ้อแล้วก็นโยบายการเงินเนี่ยจะอยู่ตรงไหนก่อนก็ค่อยๆทยอยสะสมเพื่ออนาคตได้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณดร.โจ๊กมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับ Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุนได้ในทุกเช้าวันจันทร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ผ่าน Facebook Fanpage Prachachat และ YouTube ประชาชาติธุรกิจ สวัสดีค่ะ